음식물 쓰레기 한 번에 끝내줘요. 우리 집 주방엔 Loofen이 있으니까.
냄새 싹싹 깔끔하게 Loofen 흘러요. Loofen 사람들이 선택하는 Loofen, Loofen, Loofen.
เชื่อว่าทุกท่านคงเคยเจอกับปัญหาเหล่านี้ ขยะมากมายจากเศษอาหารที่มีทั้งความสกปรก เลอะเทอะ น่าขยะแขยง เป็นที่มาของแมลงและเหล่าเชื้อโรคต่างๆ หลายครั้งที่เศษอาหารของคุณทำให้คุณต้องอับอายเพราะกลิ่นเหม็นที่สุด
วันนี้เรามีทางเลือกใหม่สำหรับทุกคนที่จะมีชีวิตที่มีความสุขขึ้น สะอาดขึ้นและสะดวกสบายขึ้น Loofen เครื่องอบแห้งเศษอาหาร โดยรูปแบบที่สวยงาม สะดวกในการใช้งาน น้ำหนักเบา สามารถติดตั้งได้ทุกที่ เพียงเสียบปลั๊กก็สามารถเปิดใช้งานได้ทันที ด้วยเทคโนโลยี Deodorizing System ที่บรรจุถ่านคาร์บอนไว้ภายใน จึงกำจัดกลิ่นเหม็นให้หมดไป รูปแบบของ Loofen สวยงามและมีขนาดกระทัดรัด และสามารถบรรจุเศษอาหารได้ถึง ห้า ลิตร รวมทั้งอาหารที่มีน้ำ เครื่องก็สามารถทำการอบแห้งอาหารได้โดยสะดวก หรือถึงแม้จะมีวัตถุอื่นปะปน ก็ไม่มีปัญหาอะไรต่อระบบการทำงาน การทำงานของเครื่องจะดูดลมข้างนอกเข้าไปในเครื่อง เพื่อทำให้อาหารแห้ง โดยมีระบบ Air Circulating Drying System ปล่อยลมร้อนหมุนเวียน ขจัดความชื้น จึงลดปริมาณและขนาดของเศษอาหารให้ลดน้อยลงอย่างน่ามหัศจรรย์ แล้วปล่อยออกเพียงอากาศที่บริสุทธิ์ ที่สำคัญ ด้วยเทคโนโลยีอันชาญฉลาด หลังการอบแห้งเศษอาหารเสร็จสิ้น ระบบจะกลับเข้าสู่โหมดประหยัดไฟทันที
เมื่อเปรียบเทียบชีวิตที่มีเครื่องอบแห้งเศษอาหาร กับชีวิตที่ยุ่งยากประจำวัน Loofen เป็นคำตอบของเราทุกคน ลองฟังคนเหล่านี้ดูสิครับ
ผมช่วยภรรยาทิ้งขยะทุกเช้าครับ และผมมักจะเจอปัญหาเรื่องของความเลอะเทอะ มีกลิ่นเหม็นติดตัวผมไปตลอดทั้งวัน พอผมเปลี่ยนมาใช้เครื่องอบแห้งเศษอาหาร ทำให้ผมไม่ต้องทิ้งขยะทุกวัน และไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยครับ
ช่วงฤดูหนาวต้องเก็บขยะไว้หลายวันทำให้เกิดกลิ่นเหม็นแล้วก็มีสัตว์ที่เป็นตัวนำเชื้อโรคทั้งแมลงสาบและหนูมาวนเวียนอยู่แถวกองขยะ แต่ตอนนี้ดิฉันมีเครื่องนี้แล้ว ปัญหาต่างๆก็หมดไปไม่มีกลิ่นไม่มีเชื้อโรคด้วยค่ะ
เพื่อนซื้อเครื่องอบเศษอาหารนี้ให้เป็นของขวัญใช้แล้วติดใจค่ะ เพราะสะดวกใช้งานง่ายทำให้ไม่ต้องกังวลกับการทิ้งขยะทุกวัน เปลี่ยนเป็นทิ้งเดือนละครั้งสองครั้งเท่านั้น ที่สำคัญรูปแบบก็สวยและยังประหยัดไฟด้วยค่ะ
ผมต้องช่วยคุณแม่ล้างจานทุกวันเลยครับ น่าเบื่อที่สุดคือตอนเทเศษอาหาร เพราะทั้งเหม็นและน่าขยะแขยง แต่พอเปลี่ยนมาใช้เครื่องนี้ก็เอาเศษอาหารเทใส่เข้าไปได้เรื่อยๆ ตอนจะเอาไปเทก็แห้งแล้ว ไม่เหม็น ไม่สกปรกด้วยครับ
เรามาดูวิธีการทำงานของเครื่องอบเศษอาหารมหัศจรรย์ที่ช่วยแก้ปัญหาของทุกคนกันเถอะครับด้วยระบบ Deodorizing System ที่บรรจุถ่านคาร์บอนไว้ภายใน เพื่อดูดกรองกลิ่นไม่พึงประสงค์จากเศษอาหาร และระบบหมุนเวียนความร้อนที่เรียกว่า Air Circulating Drying System อบเศษอาหารให้ปริมาณและขนาดของเศษอาหารลดน้อยลงอย่างมาก พร้อมกันนี้ยังขจัดความชื้น กลิ่นเหม็น และเชื้อแบคทีเรีย ปล่อยออกเพียงอากาศที่บริสุทธิ์ออกมาภายนอก ประสิทธิภาพของเครื่องสูงอย่างไม่น่าเชื่อ สามารถทำให้เศษอาหารลดขนาดได้อย่างมหัศจรรย์ โดยการอบด้วยความร้อน น้ำจึงระเหยออกไปหมด เหลือเพียงหนึ่งส่วนห้าของขนาดเดิม เศษอาหารก็เหลือเพียงเส้นใยเท่านั้นครับ การลดขนาดของเศษอาหารที่ดำเนินไปตลอดเวลา คุณสามารถเติมใส่เศษอาหารของคุณได้ ครั้งแล้วครั้งเล่า แสนสะดวกและประหยัดเวลา ที่สำคัญคือไร้กลิ่นเหม็นรบกวน ดังนั้นเชื่อได้ว่าปัญหาความเหม็นเน่าของเศษอาหารที่ส่งกลิ่นเหม็นจะหมดไปได้ด้วยเครื่องอบแห้งเศษอาหารเครื่องนี้ ปัญหาการทิ้งเศษอาหารที่วุ่นวายและสกปรกจะหมดไปด้วยเครื่องอบแห้งเศษอาหารเครื่องนี้ ปัญหาเชื้อโรคที่มาพร้อมกับขยะจะหมดไปด้วยเครื่องอบเศษอาหารเครื่องนี้ ปัญหาความน่ารังเกียจและความน่าเบื่อของการทิ้งขยะทุกวันจะหมดไปด้วยเครื่องอบแห้งเศษอาหารเครื่องนี้
Loofen เครื่องอบแห้งเศษอาหาร สวยด้วยดีไซน์ทันสมัย น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวก ไม่ว่าจะวางไว้มุมใดของบ้านก็สวยงาม พร้อมเนรมิตห้องครัวของคุณให้สะอาดมีอนามัยที่ดี Loofen สุดยอดแห่งคุณภาพชีวิตที่สะอาด สะดวก สบาย สนใจติดต่อ Boutique Living Angel โทร ศูนย์ สอง สาม เก้า หนึ่ง สาม สาม สอง ศูนย์